สวัสดีจ้าค่ะตื่นแล้ววันนี้สายมากๆ นอนแฟบแต่เมื่อคืนนะ แล้วก็เพิ่งตัดคลิป แต่ render ยังไม่เสร็จเลย ตอนนี้ก็ผู้แทรกผู้แทรกอีกคนนี้ผู้แทรก แล้วก็เพลินอยากไปกินร้านในอ้วน แต่วันนี้เรามี quest ก็คือเราไปทำเนื้อกินกับพี่หมานะ แต่ว่าแผนก็คือไม่รู้มันจะได้ตามแผนหรือเปล่านะ วันนี้ก็คือ เดี๋ยวเราจะออก เราจะออกไปหาอะไรกินก่อน กินข้าวหรือกินกาแฟอะไรเงี้ยโอซีแล้วค่อยแวะไปซื้อของแมคโคร แล้วก็ไปที่ห้องพี่หมานะ ไป เริ่มวัน หนูจะพูดอะไรพอเอากล้องมาจ่อก็ไม่พูด
ไม่พูดเอาไว้พูดแค่คนเดียว
<laughs> ทำหน้าตาติดต่อแล้วผมมันหายไปยัง เอ้า ไหนดูหน่อย เอาทรงนั้นหน่อยดิ ไม่ปล่อยผมทรงนั้นอ่ะ
ไม่อยากปล่อยมันรำคาญอ่ะ
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
มันรำคาญ
รำคาญทุกคนที่มาดูเหรอ
ไม่ต้องมาดูกันเยอะนะ งงมากเลยคลิปอันนั้นมันตลกมากเลยคลิปนอนแซบทำไมคนถึงมาดูเยอะไม่เข้าใจ
<laughs>
อันนี้ถ้าใครดูคลิปนอนแซบเป็นหนึ่งในนั้นแล้วมาดูคลิปนี้นะ ช่วยฝากคอมเมนต์หน่อยถ้าคอมเมนต์กันได้นะว่าทำไมถึงดูคลิปนอนแซบกันได้เยอะขนาดนั้นแบบชอบแบบแซบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่แอบแซบด้วยนะ นอนแซบ
นอนแซบหรือว่าอยากให้มีแซบซีรีส์อะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์กันมาเดี๋ยวทำ
กินแซบอย่างเงี้ยเหรอ
ทุกทำทุกอย่างแซบ
ทำทำอะไรเช่น ดูทีวีแซบอย่างเงี้ยเหรอ
เล่นเกมแซบ
<laughs> ก็เพลินก็แซบมากอยู่แล้ว ทุกวันนี้ก็เล่นเกมเนี่ยยังเล่นอยู่เลยเล่นไม่หยุดเลย
ไม่ได้เล่นกำลังจะดูว่าร้านเปิดอัพ
ดูแปลงผักเปล่าแปลงผักที่เปล่าตรงไหน
บ๊ายบายแซบ
ว่าเขาคงจะไม่ได้ หาคอนเทนต์เดี๋ยวนี้ อร่อยปะครับ เนื้ออร่อยปะครับ
อร่อยครับอร่อยครับ
ผมเฟิร์นทำอร่อยปะครับ
อร่อยครับอร่อยครับ
ผมเฟิร์นชอบปะครับ
ครับชอบครับสอนกดลิฟต์อีกปะ
อ่ะสอนคนเรียนใหม่
อันนี้ลิฟต์ใหม่
อ่ะเรียนใหม่อ่ะ
เราเดินมาจากทางนั้นเราต้องเดินจากทางนั้นก่อนเดินมา
อ่ะ
จากทางนู้นเดินมาให้ถึงตรงนี้เราจะเจอแป้นนี้
แป้นแป้นไหน
แป้นนี้เจอยัง
เออ
มันจะมีสองฝั่ง
อ่ะ
ช่างมันไม่ต้องสนใจถ้าเราจะลงให้เรากดลง
อ่ะกดลง
เนี่ยเรา
แล้วแล้วถ้าสมมติเราจะลงแล้วเรากดขึ้นให้ลิฟต์ขึ้นมาหาอะไรปะ
ยืนรอ ได้แต่เราจะขึ้นไปข้างบน
เราขึ้นไปข้างบนคือกักลิฟต์ปะ
เออกะ
ทำทำไม
ทำไมอ่ะมันจะทำไมอ่ะทุกคน อันนั้นคือวิธีการดูวิว เดี๋ยวม้าจะสอนวิธีการดูวิว ดูวิวกรุงเทพต้องทำยังไง
มาดูวิวทำไง
ดูวิวเหรอหลับตาหลับตา
ดูวิว หลับตาแล้วไงต่อ
แค่นั้นเลย
ง่ายเนาะ งั้นเพื่อนๆกลับไปลองทำดูนะ ทางวิธีการกดลิฟต์และวิธีการดูวิว
พอกูไม่มีคอนเทนต์นะยิงกล้องใส่คนพวกนี้เขาก็มีคอนเทนต์นะดีนะสบายสบาย
ใช้คำว่าคน
ที่คนพวกนี้
ดังแล้วก็อย่างเงี้ยแหละ ถือเนื้อถือตัวแบ่งแยก
ถือเนื้อถือตัว
หนูนิด
ปีใหม่แล้วเว้ย
ก็หายใจข้ามปี
ฮะ
อวยพรคนจ้องผมไหมนะครับ
ขอให้ทุกคนจงสุขสำราญ เหมือนดอกไม้บานยามเช้า
ดอกไม้บานยามเช้า
เหมือนดอกไม้เช้าบานเช้าวันเย็นครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวชน
ขอให้
อะไรวะเนี่ย
ทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้เย็ดทุกคนเลยครับ
ฮะ ฮะ
ได้ได้อะไรนะ
ฮะ ได้เย็ด
อ๋อได้ยิน อ๋อแสดงว่าฟังไม่ผิดแล้วตัวอันนี้ถูก อันนี้ฟังว่าถูก
อันนี้ตัดออก
อันนี้ตัดใช้
ไม่ไม่
โอเคงั้นไม่ไม่ต้องอวยพรนะไม่อยากอวยพรเนาะโอเคโอเค
อ่า
เป็นเหี้ยอะไรแอะแอะ
อ่า
อ๋ออวยพรแบบนี้อวยพรราวราวตากผ้าข้างหลังให้หน่อย
ขอให้อยู่ยงคงกระพันค้ำฟ้าค้ำดินเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรขอให้ไม่ล้มไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสดใสแข็งแรงซาบซ่าสู้ซ่าวีดบึ้มวีดบึ้มกันนะทุกคน แล้วก็ บ๊ายบายทุกคน
แค่นี้
อืม ลำร้อยเฟิร์นเปิดออกมาแล้วเปล่า ไม่เปิดหรอก
สวัสดีจ้าครับในปีใหม่นะครับสวัสดีจ้าครับสวัสดีจ้าครับนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ ติดตามมาเข้ามาแล้วก็อะไรทำไมอยู่ๆกูเปลี่ยนโทนเสียงเออช่างแม่งนั่นแหละขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาใครที่ดูทุกวันก็ขอบคุณมากๆใครที่ไม่ได้ดูก็ขอบคุณที่แวะกันเข้ามาเจอ ใครที่ติดตามก็ขอบคุณมากใครที่ไม่ได้ติดตามก็ติดตามกันซะเข้าใจไหม นั่นแหละครับไม่มีคำอวยพรอะไรสักเท่าไหร่เพราะว่าให้คนอื่นอวยพรไปแล้วก็ตามนั้นนะโดยเฉพาะเพลินสุดเท่อยู่แล้ว โอเคยังไงก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้เหมือนเดิมนะเหมือนปีที่แล้วแล้วปีที่แล้วก็เหมือนปีนี้ปีนี้ก็อาจจะเหมือนปีหน้า แล้วก็ปีหน้าก็อาจจะเหมือนปีนี้กับปีที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้สวัสดีจ้ะครับแค่นี้